อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็จะพามาตกปลาครับตกปลาเก๋ากันครับวันนี้ได้เหยื่อกุ้งเป็นมาครับเหยื่อกุ้งเป็นเราก็สามสิบกว่าตัวครับมาดูกันครับว่าจะได้สักกี่ตัวครับปลาเก๋าถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับไปชมกันเลยครับผม
ไม่มีกินเลย แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เก๋าเก๋าเก๋า
มาแล้ว
กุ้งว่ะพี่
เก๋าครับเก๋าเก๋าเก๋า
กุ้งตัวเลยเนี่ยพี่
กุ้งเป็น
กุ้งเป็นเหรอ
ครับ
อ๋อ
อืม
กุ้งเป็นหายากอะต้องเหวี่ยงหวานแหเหรอ
เมื่อคืนมาจับเอาตรงนี้ครับ
เพจพัทยาเขาว่าจะมีขายมันทำเพจอยู่เขาบอกอาทิตย์หน้า
เหรอ
ผมดูในนั้นนะ
ถ้านี่หน้า หน้ามาจับไปไว้ขายเหมือนกันนะ แต่
พี่เหวี่ยงแหเหรอ
ไม่มาครอบเอาตรงนี้เอาสวิงมาครอบเอา
กุ้งเป็นในเก๋าไม่เหลือ เต็มเลย โอ้ ตัวละห้าบาท
แป๊บนึงแป๊บนึง
เก๋านี่ปากมันใหญ่เนาะ
ปากใหญ่มันดูดฟุบเลยแหละ
และถ้ากุ้งตายไปกินมันไม่ค่อยกินใช่ป่ะพี่
กุ้งตายปลาสลิดหินมันกินก่อนนะเดี๋ยวนี้ ปลาสลิดหินมันจะจัดการก่อน อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อู้เข้าเข้ารูเข้ารู
แป๊บเดียว มันดึงเข้ามาแล้ว
เข้ารูแล้วทีนี้
เข้ารูเหรอ
อืม ดึงเข้าหินเข้าไหม
เข้ารู อู้หลุดแล้ว ดึงเข้ารู
กุ้งพี่สี่ตัว
จะกินอีกหรือเปล่าหรืออิ่มแล้ว
นี่
อุ้ยดูดิ
โอ้ขาดไปเลย
สองรอบแล้วนะ
ที่ไหนมีขายบ้างพี่ขับรถยนต์ไปซื้อเลย
กัดครึ่งกัดครึ่ง จะกินอีกหรือเปล่า รูมันแน่เลยตรงนี้ ยังไม่ทันได้วางเบ็ดเลยนะ เออตอดแล้วตอดแล้วอึ๊บอุ้ย ไอ้ อะไรวะ อิ่มแล้วมั้ง
พี่มาตกบ่อยป่ะพี่
ตกเกือบทุกวันนะพี่
ที่พี่ไลฟ์ลงเพจป่ะ
ครับ
อ๋อ ที่เมื่อ เมื่อวันนั้นที่ได้ปลาเราเหรอ
ปลากระเบน
กระเบน
กระเบน
ผมเห็นพี่ไลฟ์อยู่
เออสามรอบแล้วนะ จะกินอีกหรือเปล่า เออตอดแล้ว สลิดหรือเปล่าวะ
เอ้ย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 ขึ้นไหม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 เอ้ยขึ้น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 เอ้ย
สองแล้วตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
ตัวใหญ่กว่าเดิม อืม
ปากนิดเดียว หลุดเลย
เอานิดเดียว มาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่เปล่า เฮ้ยไซส์สวยอยู่ อืม
เอาให้น้าไปก่อนค่ากุ้ง
ตาย เอาเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย อุ้ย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 ข้างปานสวยๆครับ อุ้ยมาแล้วครับข้างปาน สวยสวยสวย ครับ นี่ครับผลงานเราวันนี้ครับ ได้ปลาเก๋าหนึ่งสองสามเอ๊ะ อันนี้หน้าตาแปลกๆครับปลาเก๋าตัวนี้ นี่ไม่เคยกินเลยนะครับตัวนี้ แต่ เขาบอกว่ามันเนื้ออร่อยเหมือนกัน จะลองดูครับ ข้างปานตัวหนึ่งครับ ครับผลงานเราวันนี้ครับ